มาเตรียมของกันละ นี่ <laughs> สองคนก่อนนะครับ ก็เข้ามานะครับ ก็วันนี้
ชุดเราต้องแกะออกไหมลูกหรือว่า เลย มันออกแล้ว
ออกแล้ว วันนี้ต้องแกะขนมก่อนนะพ่อครู
แกะก่อน
<laughs> กลัวไม่ให้ แต่วันนั้นเขาให้อยู่แล้ว ไม่ใช่เขาไม่ให้ เขาให้0 3ตัว แล้วแต่เราดันพากันไปคิดเยอะ
เราคิดเยอะ
เราคิดเยอะ
เราพากันไปคิดเยอะไงเขาไม่ให้เขาให้0 3ตัว แล้วก็ออก000เลย
คิดเยอะเกินไป
พากันคิดเยอะ คิดว่าเขาไม่ให้
มีการยกกำลังด้วยนะ
<laughs>
เข้ามาข้างในก็ได้นะคะ เข้ามาข้างในก็ได้พ่อ
ก็ที่นี่ที่เรามา
เขาให้
ถวายแม่ตะเคียนนำชุด
เขาไม่ให้ตัวเลข
นำชุดสีแดงแล้วก็นำ
แต่ว่า
ชุดกุมาร
ที่เราขอ
ที่เรานี่
เอาคู่กันหน่อย
แล้ววันนี้ก็
ค่ะแม่ครู
จะขนมจะเยอะนิดหน่อย
สองดอกแม่ครู
<laughs> ขนมก็จะเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีของเล่นนะครับ มีรถมีของเล่นนะครับ ทั้งหลายนะครับ
ขอที่นี่ขอเป็นอะไรดีนะ ขอเป็นหวยใหญ่ไหม
แล้วแต่แม่ ขอเลขให้แต่มันเลขมีเลขเขาก็เอาหมดแล้วครับ
เอาหวยใหญ่เนาะ ที่นี่มีชื่อเสียงเรื่องฮานอยไหม มีเรื่องฮานอยเหรอคะ
นี่ครับ
ถ้ามีเรื่องฮานอย
นี่เหมือน หน้าตาเหมือน
คุณมาเปิดเดี๋ยวพระอาจารย์โมโหยังไง
วันนั้นท่านก็ให้เทียนไปนะคะ
เหมือนช้าง
เนาะมี 8มี4
ครับ
มี8มี7เนาะ มี5มี 4มี 8
มีสี่มีแปดมีสาม
มีสาม
มี 3
มีสามมีห้ามีห้า
แล้วก็มีห้า
มี4ตัวเนาะ
ครับสี่ตัว หัวใหญ่
ดูระวังมดนะ แต่ท่านก็ให้เราไปคิดเอาเลข4ตัว
ก็โดนนะครับ
คุณมาลำถวายเหรอคะ
ลำสุดท้าย ว่ามาเฮาก็บ่นี่ มีฟอน แต่บ่เป็น
เราจะเจอซึ่งความใจเย็นนะวันนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ปกปักเทวดาอารักษ์ผู้คุ้มครองณสถานที่แห่งนี้ ภูมิเจ้าที่ภูมิเทวดา ผู้ปกปักรักษาอยู่ณแผ่นดินธรณีอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็ดี รวมแม้กระทั่งเหล่านางฟ้า องค์เทวา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลเจ้าค่ะ วันนี้ลูกแม่ครูวิลาสินีชินชะ ในครั้งหนึ่ง แม่ครูเคยได้มาขอโชคที่นี่ เมื่อเวลา18วันให้หลังนั้น วันนั้นแม่มาขอโชคที่นี่ และแม่ก็ได้รับความสำลิดผลเกิด ในตัวเอง และเกิดกับผู้ที่เลื่อมใสศรัทธา ได้รับโชคลาภ ในสถานที่แห่งนี้ บัดนี้ลูกจ๋า แม่ก็ได้กลับมาแล้วอีกครั้งหนึ่ง มาตามสัญญา มาตามสัจจะวาจาที่ให้ไว้ ว่าหากแม้ว่าแม่ครูได้โชคลาภสถานที่แห่งนี้จริง แม่ครูจะนำชุดไทยมาถวาย พร้อมทั้งชุดลูกกุมารีทั้งสอง พร้อมทั้งขนม สิ่งนั้นแม่ได้พูดออกไป ณ บัดนี้ วันนี้ ชั่วโมงนี้ นาทีนี้ วินาทีนี้ แม่ครูก็ได้มาทำตามสัจจะวาจาแล้วนะนั่นแล้วนะจ๊ะลูกจ๋า ขอให้องค์เหล่ามวลเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่นะต้น ตะเคียนที่อยู่เบื้องหน้าลูกนี้ก็ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้อยู่ใต้ดินนี้หนอก็ดี ลูกจะมองเห็นหรือไม่ หรือมิได้มองเห็นหรือไม่หนอก็ดี ในวันนี้ ลูกก็ได้มาทำตามสัจจะวาจาที่ว่าไว้แล้วนะเจ้าคะ เจ้าย่าตะเคียนทองเจ้าคะ วันนี้ลูกได้นำชุดไทยที่สวยงาม พร้อมทั้ง เครื่องตกแต่ง ขนมของเล่น มาฝากลูกกุมารทอง ลูกกุมารี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ลูกจ๋าเทวะเทวาเจ้าคะ จงช่วยให้เด็กที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้แม้มีพ่อก็ดีหรือไม่มีพ่อก็ดี มีมารดาหรือไม่มีบิดาหนอก็ดี แม้เป็นลูกที่ นำเสียนำทิ้งหนอก็ดี ให้หนูมารับขนมที่แม่ครูเอามาให้นะจ๊ะลูกจ๋า หนูอยู่แห่งหนตำบลใดในเขตโขงนี้ หนูอยู่ในสถานที่แห่งใดที่เขาเอาหนูมาในตรงนี้ ก็ให้หนูมารับขนมที่แม่ครูนำมาให้หนูวันนี้นะจ๊ะ แม่นำชุด สวยๆมาให้หนู หนูมารับเอานะจ๊ะลูกจ๋า ทั้งกุมารทองและกุมารี หากแม้นหนูได้รับยินรับฟังที่แม่ครูพูด ก็ให้หนูมารับเอาทั้งหมดทั้งสิ้นที่แม่นำมาให้หนูในวันนี้นะจ๊ะ มาดื่มมากินมาใช้ มาใส่ชุดใหม่ให้ดูดีและสวยงาม บุญกุศลที่แม่ครูได้ทำมา แม่ครูขอเบิกให้กุมารทอง ขอองค์เทวะเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาอารักษ์หนอก็ดี คุณพระพุทธเจ้า ธนาคารแห่งบุญสิ่งทุกอย่าง ผีทุกตน สัมภเวสีทุกตน หรือเทวดาหนอก็ดี แม้กระทั่งกุมารทองหนอก็ดี จงได้รับบุญกุศลที่แม่ครูเบิกให้ในวันนี้ เมื่อรับแล้ว หากมีทุกข์อยู่ แม่ครูก็ขอให้พ้นทุกข์นะเจ้าคะ หากแม้ทุกข์อยู่แล้วก็ขอให้คลายไป หากแม้สุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด บัดนี้เจ้าย่าตะเคียนทองเจ้าขา ลูกมาทำตามสัจจะวาจาที่ว่าไว้ เจ้าปู่องค์ดำเจ้าคะ ลูกเป็นมนุษย์ ถึงลูกจะหาอันใดเสกอันใดไม่ได้ดี ไม่ได้ดั่งใจหมายดั่งเทพก็ตาม แต่ชีวิตของลูกและจิตใจของลูก เป็นหญิงหนอก็ดี แต่ลูกก็มีสัจจะวาจาทุกประการ แม้ลูกได้พูดพร่ำอันใดออกไป ลูกก็ทำตามสัจจะวาจาที่ลูกมีอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นแล้วลูกขอเหล่ามวลองค์เทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยมารับเอาเถิดในสิ่งที่ลูกบนบานศาลกล่าว บัดนี้ลูกได้ปลดปล่อยพันธนาการที่ลูกได้บนบานศาลกล่าวได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว ขอให้องค์ปู่องค์ดำ องค์พ่อขุนหาญชาญชัยท่าน จงช่วยเมตตาในตัวแม่ครูด้วยเถิดนะเจ้าคะ เจ้าย่าตะเคียนทองเทพีหนอก็ดี จงช่วยเมตตาแม่ครูด้วยเถิดนะเจ้าคะ ส่วนกุมารทองลูกจ๋า บัดนี้เจ้าจะมีชื่อว่าเจ้าแดงและนางน้อยนะจ๊ะ แม่จะเรียกชื่อเจ้าทุกครั้ง เจ้าแดงและนางน้อย หนูกุมารีและกุมารทอง จงอยู่ที่นี่ หากแม้นอันใดก็ดีช่วยเกื้อหนุนแม่ครูนะจ๊ะ ให้แม่ครูมีโชคลาภ ให้แม่ครูมีความเจริญรุ่งเรือง ไปไหนมาไหน ถ้าหากหนูอยู่ที่นี่ หนูไม่มีลูกหนูไม่มีพ่อมีแม่หนอก็ดี หรือไม่มีผู้อันใดก็ดีดูแล ก็ให้หนูไปกับแม่ ไปอยู่กับแม่ก็ได้นะจ๊ะลูกจ๋า หากลูกอยู่ที่นี่แล้ว ลูกสุขดี ลูกไม่ไป แม่ก็ไม่ว่าอันใดดอก บัดนี้แม่ขอโชคขอลาภกับธูปที่อยู่ในมือของแม่นะจ๊ะลูกจ๋า เป็นหวยฮานอยวันนี้ก็ดี หรือจะเป็นหวยลาวพรุ่งนี้ก็ดี ให้ออกในธูปนี้ในมือของแม่นี้ให้มายะ ให้อายามทันตาให้เด็ดขาด ให้ได้ดั่งใจหมาย แล้วคราวหลัง แม่จะซื้อรองเท้าสวยๆงามๆ เกิบสวยๆงามๆ มาให้หนูนะจ๊ะ พร้อมทั้งขนมเค้กที่หนูอยากกิน เดี๋ยวแม่จะซื้อมาให้ใหม่ เอางามๆ เอาดีๆ ลูกจะซื้อแป้ง ซื้อชุดไทยมาถวายแม่ทุกครั้งนะจ๊ะ หากแม้ลูกมีโชคทีไร ลูกมีโชคคราใด ลูกก็จะซื้อมาถวายแม่ทุกๆ ครั้งนะจ๊ะ สาธุสาธุ ขอให้สำเร็จผลด้วยเถิด พุทธังนะสำเร็จธัมมังนะสำเร็จสังฆังนะสำเร็จอมด้วยมหาพุทธายะ สาธุสาธุภวันตุเม อุกาสะอุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขอกราบไหว้เจ้าย่าตะเคียนทองเทพี ข้าพเจ้าขอจงช่วยรับเครื่องสังเวยที่ลูกนำมาถวายในวันนี้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวลูก และขอให้ลูกโชคดีตลอดกาลตลอดไปด้วยเถิดนะเจ้าคะ สาธุ สาธุ สาธุโอม หากแม้นจิตใจของลูกอย่างไม่ถึงก็ดี หรืออย่างถึงแล้วหนอก็ดี ปฏิบัติผิดปฏิบัติพลาด หรือปฏิบัติอันใดถูกใจหนอก็ดี หรือมิถูกใจหนอก็ดี ลูกขอธูปเทียนที่อยู่เบื้องหน้าลูกนี้ที่ลูกได้ถืออยู่นี้เป็นการขอขมา หากแม้นดีแล้วขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป หากแม้นผิดพลาดประการใดก็ขอขมาด้วยธูปเทียนนี้นะเจ้าคะ สาธุ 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 ถุงหอมมาให้แม่ครูหน่อยอยู่ในรถอยู่ข้างล่าง จากซ้ายไปขวา กุมารีผู้หญิงเด็กผู้หญิงกับผู้ชาย น่ารักเชียว
วันนี้มาไม่เป็นไรไม่เหมือนวันนั้น วันนี้มาปกติดี
ใช่ไหมลูก
เข้ามาปกติดีวันนั้นมาแบบไม่ปกติ เหมือนเขารู้อะว่าวันนี้เรานำขนมนำอะไรมาให้นำของเล่นมาให้เขา ความรู้สึกของวันนี้นะครับ ก็ แตกต่างกับวันก่อนมาก วันที่เราเข้ามาตรงนี้ครั้งแรกนะครับ แบบ หายใจก็ไม่ออก อยู่นานก็ไม่ได้จะรีบออกจากตรงนี้
ใช่แกะแล้วก็แขวน
ทุกครั้ง
ใส่แป้งใส่ เครื่องแต่ง
นี่ก็เป็นชุดกระจก
เครือใหม่เลยอ่ะ นี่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 เนี่ย นี่เอาตัวนี้ไปมัด
หอยเป็นชุดเด้อ ไอเตรียม หอยเป็นชุดเด้อ
น้ำหอมอยู่ไหนอีก
เอาก่อน
หยดเทียนเหรือลูกหรืออะไร
ไม่รู้
ซึ่งเป็นดอกขึ้นมา
<laughs> มันเห มือนหยดเทียนเลยเนาะ
ใช่
นะเป็นหยดเทียนอะแต่ว่ามันไม่ใช่หยดเทียนนะ จำ แบบไปเรื่อยๆนะ
ใช่
เหมือนวันนี้เขาไม่นี่ไง ปกติก็พุบพุบพุบหรือว่ายังไงวันนี้
แม่จุดธูป ถือว่าที่นี่ช้า วันนั้นเราไปที่ไหนกันทะลักเนาะ กันทะลักว่าช้าที่นี่ช้ากว่าอีกนะ
นี่แบบ เหมือนยังอยากให้อยู่นานๆหน่อย <laughs> หรือเปล่า <laughs> นานๆจะมาที่นี่ วันนี้เขาได้กินขนมซะอิ่มนะ มีของเล่นให้ด้วยนะครับ ร้อนมาก
จะมาอีกอยู่นะลูก จะมาอีกอยู่
ขอให้ถูกนะ
ให้ถูกนะ ให้ถูกหวย ให้ออกฮานอยวันนี้นะลูก
ได้ซื้อชุดสวยๆมาเพิ่มให้อีก
ถ้าอยากให้แม่ครูมาอีกก็ต้องให้แม่ครูถูกหวยนะวันนี้นะ แม่ครูจะซื้อรองเท้าสวยๆมาให้หนูนะคะ ให้ถูกนะเจ้าค่ะ เจ้าย่าตะเคียนทองเทพีเจ้าค่ะ
อันนี้ก็ใช้ธูป เสี่ยงเหมือนเดิมเนาะ นับก้านธูปนะครับ
ใช่ วันนี้ไม่รู้ยังไง หยิบนิดเดียวเอง
วันนี้อยากจุดนิดเดียว
ใช่
ที่นี่นะ
ช้าเลยนะคะพ่อรอธูป สาธุ
สาธุ
บัดนี้กระผม
บัดนี้กระผม
จะขอนับธูปที่อยู่เบื้องหน้า
จะขอนับธูปที่อยู่เบื้องหน้า
เพื่อเป็นการเสี่ยงโชค
เพื่อเป็นการเสี่ยงโชค
ของหวยฮานอยวันนี้
ของหวยฮานอยวันนี้
งวดประจำวันที่
งวดประจำวันที่
23
23
เดือน 10
เดือน 10
พ.ศ. 2563
พ.ศ. 2563
เหรียญธูปที่กระผมนับลงไปนี้
เหรียญธูปที่กระผมนับลงไปนี้
ขอให้บังเกิดโชค
ขอให้บังเกิดโชค
อายัมมาทันตาด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ
อายัมมาทันตาด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ
ขอให้ได้โชคได้ชัย
ขอให้ได้โชคได้ชัย
ขอให้แม่นยำนะชะงัก
ขอให้ได้แม่นยำนักชะงัก
ขอให้ชะงักดีนักแล
ขอให้ชะงักดีนักแล
อมด้วยมหาพุทธายะ
อมด้วยมหาพุทธายะ
เหตุจงบังเกิด
เหตุจงบังเกิด
โชคจงบังเกิด
โชคจงบังเกิด
ลาภจงบังเกิด
ลาภจงบังเกิด
อายัมมาทันตาด้วยเถิด
อายัมมาทันตาด้วยเถิด
สาธุ ฝากไว้นี้นะ
7 8 9 28อีกแล้ว ตัวเดิมครับ ตัวเดิมของเมื่อวานซืน
ของเมื่อวาน
เมื่อวานมัน 20แต่เรา
เมื่อวานได้80วันนี้ได้28ของเมื่อวานซื้อ
ก็นั่นแหละของเมื่อวานซืนเลขของเมื่อวานซืน เลข28นี่นะ
28ขึ้นลงหน่อยเนาะ อย่างนี้ แล้วก็ ไม่แน่นะ
เอาแค่นี้
ธูปได้ตัวนี้
อ่าฮะ
นี่คือธูป แต่แม่ให้ซื้อขึ้นลงเพราะหวยแม่มันขึ้นลงมา3 วันละ
ขึ้นลงมา3 วันแล้ว
ซื้อขึ้นลงนะคะลูกเพราะว่ามันขึ้นลงมา3 วันแล้วเพราะว่าวันนั้นแม่ไปเมื่อวันก่อนแม่ไปเอาได้28ก็ออก81เมื่อวานนี้แม่เอาไม่ได้80
ก็ออก81
ใช่ จ้ะ แต่แม่นยำที่นี่ท่านให้แม่นยำสงัดหน่อย
ก็เป็นตัวเลข28นะครับที่เราจุดได้ที่นี่นะครับ ก็แม่ครูให้ซื้อขึ้นที่ลงนะครับ เดี๋ยวเราก็ขอไปละนะครับวันนี้ซื้อยัง
ยังค่ะ
ค่ะเมื่อวานซื้อไหม
ซื้อค่ะ
ซื้อค่ะ แต่ 81ไม่ซื้อ
เมื่อวาน
แต่
ซื้อ
ค่ะ
81ไม่ซื้อค่ะ มันออกไปแล้ว
แต่ 80คิดว่า881ไม่ซื้อเพราะว่าออกไปแล้ว
อันใดถาดเฮาอันใดถาดเพิ่น
อันนี้ฐานวัด อันนี้ของเฮา
เดี๋ยวเราก็เป็นที่เสร็จสิ้นนะครับที่นี่นะครับก็คือได้นำชุดมาให้น้องกุมารแล้วก็แม่ตะเคียนนะครับแล้วก็เลขที่เราเสี่ยงนะครับเมื่อกี้ก็ได้เป็นเลข28ครับก็เหมือนวันก่อนที่3วันที่แล้วนะครับแต่3วันที่แล้วได้8ได้82นะครับงวดนี้
ครับ
ได้ 28นะครับ
บิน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 